กลับบ้านแต่ละที ก็มารุมมาตุ้มมากินเนี่ยไม่ว่าเลยนะคะ เพราะว่ากินก็แค่อิ่ม แต่มาขอเงินเนี่ย มันเป็นอะไรที่ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว ในช่องกว่าจะได้เป็นเมียฝรั่งนะคะ วันนี้ เรามาคุยกันเรื่องนี้เบาๆนะคะ ตอนเช้า จิบกาแฟเบาๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ คุยไปด้วย วันนี้ไปทำงานวันศุกร์นะคะ พรุ่งนี้หยุด ไว้วันศุกร์วันนี้เงินเดือนออกนะคะของป้าแก้วออกเมื่อวานนี้คือจะออกก่อนเงินเดือนหนึ่งวันนะคะ ถ้าตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็จะออกก่อน สมมุติว่า เสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็คือ สิ้นเดือนนะคะเขาก็จะไปออกวันศุกร์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เอาละค่ะ เงินเดือนออกก็เหมือนชื่นใจเนาะ <laughs> เป็นคนมีค่าตอนสิ้นเดือนนะคะค่านู่นค่านี่ค่านั่นค่านู่นค่านี่นะคะ เอาละค่ะวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้นะคะมีน้องท่านหนึ่ง ส่งเข้ามานะ น้องบอกว่า ไม่รู้คนอื่นจะเป็นเหมือนน้องไหมนะแต่ น้องสังเกตแล้วเป็นทุกรอบในการที่น้องกลับเมืองไทยนะคะ การที่ ทำงานหนักที่เมืองนอกการที่มีผัวฝรั่งใช่ว่าจะสบายนะคะก็ต้องเลี้ยงลูกเองอพอลูกเริ่มโตขึ้นไปโรงเรียนตัวเองก็ต้องไปทำงานเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของสามีนะคะ ก็ ภายในปีหนึ่งหรือ สองสาม ปีนะคะก็จะกลับ เมืองไทยกลับเพื่อไปเจอ พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะเพราะว่าคิดถึง กลับไปพาสามีพาลูกไปพักผ่อนนะคะไลฟ์สไตล์อยู่เมืองนอกคือมีอะไรก็โพสต์นะคะโพสต์เข้าไปแล้วก็ คือฉันมีความสุขฉันก็โพสต์ฉันเศร้าฉันก็โพสต์ฉันเป็นอะไรฉันก็โพสต์ฉันอยากจมอยาก จมอยากจมว่าซั่นเถอะอยากจมฉันก็จะโพสต์ลงนะคะฉันไปเห็นอะไรมาเออคำคมดีฉันก็จะเอามาลงคือมันเอาแน่เอานอนอะไรกับ Facebook ของเธอไม่ได้นะคะอ่าแต่ถ้าเรื่องเศร้าๆเรื่องเครียดๆเวลามีปัญหากับสามีเธอก็จะไม่ลงนะคะเธอจะลงแต่ด้านที่ ที่มีความสุขนะคะอยากให้ญาติพี่น้องทางบ้าน เห็นว่าเออมีความสุข นะคะแต่เธอก็ เล่าให้พ่อแม่ฟังทุกครั้งนะคะเวลามีปัญหาหรือ เอ่อสามีใหม่รวยหรืออะไรอย่างนี้เธอต้องทำงานหนักพ่อแม่เข้าใจ นะคะ ทีนี้พอกลับไปเมืองไทยปุ๊บนะคะ ก็เอาละ คือการ ที่จะนานๆ นานๆกลับมาบ้านมาโฮมกัน เข้าใจไหมคะภาษาอีสานโฮม คือมารวมกันมารุมมาตุ้มกัน แล้วก็ ทานอาหารทำกับข้าวทำอะไรกินด้วยกันนะคะ แล้วก็ก็จะมีฉลองเหมือนฉลองกันนะนะ มันก็จะดูมีความสุขนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนั้น มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่นะคะ ญาติพี่น้อง ก็จะเข้ามา โอ้ย ขอเงินแน่ ขอยืมเงินแน่นะคะ ขอยืมเงินหน่อยได้ไหม เอ่อ มีปัญหาอย่างนั้น มีปัญหาอย่างนี้ จะต้องมีรายจ่าย จะต้องทำมานั่น จะต้องทำมานี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะเนี้ย คือพอไม่ให้ เอ้า โดนกลับบ้านเทื่อนึง สิให้เงินพี่น้อง ก็มีปัญหาเนาะ คันให้ก็ให้เทื่อละพันสองพัน ซ้ำเศษเงินนี่ คันให้ซ้ำนี่อย่าให้เลย เอ้า กลายเป็นแบบนั้นไป เฮ้ย บางครั้งนะคะ เธอ เธอก็ถึงกับ อึ้งนะคะ ถามว่า จะโต้ตอบอะไรไหม เธอก็ไม่โต้ตอบนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็น เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นญาติที่นับถือ เอ่อ หรือไม่ก็ เขาก็จะให้หลานๆ ให้ลูกๆเขามาขอเงินนะคะ พอเรายื่นให้ร้อยสองร้อย ก็บ่นให้นะคะ พูดไปเปรยๆโอ้ย เป็นเมียฝรั่งทั้งเทื่อหยิบยื่นเงินให้หลาน หยิบยื่นเงินให้หลานเนี่ย ซ้ำเศษเงินเนาะ เฮ้ย เงินร้อยสองร้อยเป็นเงินไทย แต่คุณคนที่ทำงานหนักอยู่ต่างประเทศเนี่ย กว่าเขาจะเก็บเงินได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ย เขาต้องทำงานหนักนะคะ คุณ คุณอย่าเอา คืออยากให้ญาติพี่น้องทางเมืองไทยอะลบลบ เอ่อ ความคิดนะคะ ที่บอกว่า พอทำงานแล้วถามว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ก็บอกพอบอกว่าได้เท่านี้เท่านี้ เฮ้ยได้เป็นแสนบ่ โอ้ย สี่ห้าหมื่นบ่ เป็นแสนบ่ โอ้ย คันสี่ห้าหมื่นกระจอก อันบ้านนั่นบ้านนี่ ลูกสาวเขาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก ได้เป็นแสนเด้อเงินเดือน เดือนเป็นแสนพุ่น เอ่อ เขาก็บอกไปนะคะ ก็จะทับถมกัน แล้ว กลับบ้านแต่ละที ก็มารุมมาตุ้มมากินเนี่ยไม่ว่าเลยนะคะ เพราะว่ากินก็แค่อิ่ม แต่มาขอเงินเนี่ย มันเป็นอะไรที่ โอ้ย นะคะ บางครอบครัวนะคะ บางครอบครัวก็จะ บอกว่า ตั๋วเครื่องบินค่าตั๋วเครื่องบินสูก็ลูกสูนะสี่ห้าคนนะ มันก็เป็นเงินหลายแสนอยู่ บ่ต้องมาดอกส่งเงินนั่นน่ะนะมาให้กู เขาก็จะบอกประมาณนี้นะคะ <laughs> มันก็อึ้งเนาะ แต่แต่อะวนกลับมาที่ที่เจ้าของเรื่องนะคะ เธอก็บอก เธอเบื่อมากไม่อยากกลับ แต่ว่าดีที่พ่อแม่บอกว่า ก็ไม่ต้องไปสนใจ ก็แค่ไม่ให้ ไม่ให้เขาก็แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ต้องไปฟัง เธอก็ได้กำลังใจจากตรงนี้นะคะ คือพ่อแม่เข้าใจอยู่ บางคนนะคะ ญาติพี่น้องหรือพี่น้องตัวเองแท้ๆเนี่ยนะคะลุงป้าน้าอาหรืออะไรก็ตามแต่ ก็จะบอกว่า ไม่เชื่อหรอกว่าไม่มีเงินนะคะ บ่เชื่อดอกว่ามึงบ่มีเงิน เห็นโพสต์ชีวิตมึงสูอยู่ดีมีความสุข เป็นหยังสิบ่มีเงิน ไปเที่ยวหันไปเที่ยวนี่กินอาหารหรูอยู่แพง แล้วก็มาบอกว่าบ่มีเงิน ภาษาเงินซ้ำเนี่ยให้ลุงให้ป้าบ่ได้บ่ อะไรแบบเนี้ยนะคะ คือ คือเป็นทุกรอบนะคะ คือถ้าไม่ให้ ก็ จะบ่นกระปอดกระแปดจะพูดไม่ดี นะคะ คือช่วงแรกๆเธอไม่สบายใจ เธอก็จะให้แต่หลังๆมารู้แล้วก็เลย ไม่ให้ เพราะว่าให้ยืม นะคะ เขาขอยืมให้ยืม ก็ไม่ได้คืนนะคะ ซึ่ง ถามว่าเธอรวยไหมเธอก็ไม่รวย ก็ทำงานช่วยสามีสามีก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ ก็จะเป็นอยู่แบบเนี้ย เธอบอกไม่รู้ครอบครัวอื่นจะเป็นเหมือนเธอไหม แต่เธอเบื่อมากนะคะ เบื่อจริงๆ เบื่อสุดๆ แล้วทีนี้ เขาก็จะถามว่าไปเที่ยวไหน มากลับมาเนี่ยจะอยู่บ้านหรือว่าจะไปไหน ก็บอกว่าเราจะพาสามีไปเที่ยวตรงนู้นไปเที่ยวตรงนี้ แล้วก็พากันกลับ เขาจะบอกนั่น แล้วก็บอกว่าไม่มีเงิน ให้กูยืม กูเดือดร้อน แต่ กูเดือดร้อน ลุงเดือดร้อน อาเดือดร้อน แต่ว่าสู เสียบ่ซอยเหลือ แต่ว่าสิพากันไปเที่ยวสนุกสนาน เห็นแก่โต <laughs> ก็เลยกลายเป็น โอ้เนาะพอป้าแก้วฟังแล้วก็ อืม เหมือนหลายๆคนหลายๆครอบครัวที่เจอแบบนี้นะคะ แต่น้องคนนี้โชคดีที่พ่อแม่เข้าใจนะคะ หลายๆคนพ่อแม่เป็นเองนะคะ เป็นแบบนี้ซะเอง ยังไงก็อยู่ที่เรานะ อยู่ที่เราว่าเราจะช่วยหรือเราไม่ช่วย คือบอกไปตรงๆเลยนะคะ เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ หรือจะประชดประชันหรืออะไรก็ตามแต่ คือเราบอกไปแล้วนะคะ คือไม่ช่วยก็ต้องไม่ช่วยนะคะ ไม่ต้องไปกังวล แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ดื่มกาแฟค่ะ ปึ๊บ ไปแล้วค่ะ